สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีกับลาวเฉพาะกิจนะคะ ประจำวันที่2ตุลาคม65นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ7กับ1 5กับ4ก็10 11 14 15 17 19 70 71 74 75 79 971 471 251 579เนาะหรือเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ จับคู่ซื้อก็1 4 4 1 1 5 5 1 1 7 7 1 5 7 7 5 4 7 7 4นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะต่อไปลาวเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ7กับ8 0กับ1 7 0 7 1 7 5 7 8 7 9 8 0 8 1 8 2 8 5 8 7 1 0 1 8 7 0 7 1 0 8 1 5แล้วก็082เนาะ จับคู่ก็0 7 7 0 8 8 1 1 8 8 7 7 8 7 1 1 7 0 1 1 0นะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง2แนวทางนะคะจับคู่ซื้อด้วยกันเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยนะคะ เฮงเฮงรวยรวยปังๆทุกคนทุกแนวทางนะคะ สวัสดีค่ะ